งามเลยครับ
ดอกนึง
ไข่โพ่นได้ป่ะพูด
ไข่พ่นดอกสีขาวเนาะ
เนี่ย
นี่
นี่นะตัวดีเลยนี่
ตัวดีครับ
กินบ่หอย
<laughs> กินหมกหอยยังไง
โอ้ กินเห็ดผมเรามาหาแง่แต่ขานี่ครับ เป็นนะ
งามเนาะ
ขาอย่างไงอย่างงาม
ขามันอยู่ในขุมมาต้น
บ่ขาเห็นไหมปุ้ย
โอ้ย
ขาเป็นขาพี่น้องเอ้ย
แมนขาใหญ่แห้งพี่น้อง
แม่นครับมาพูด
ขา
นี่ครับของไข่โพ่นมาพุ่ม
โอ้ยตูมใหญ่ แมนครับ
โอ้ยนี่ตัวดีแล้วนี่
อิหยัง
แห้งมงกือนี่
ตูมงามขนาดเนาะ
นะครับตูมยางงาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ก็มาพอกับสองบ่าวคือเก่าครับบ่าวต้นครับ
บ่าวพุ่มครับพี่น้อง
มื้อนี้เราจะพาไปเลาะหาเห็ดคือเก่าครับหมายเก่าครับพี่น้อง
แมน แมนครับหมายเก่าครับ
แม่นหาเห็ดเห็ดเขาไข่บ่าวพุ่ม
เฮ็ดหยังบ่าวต้น เฮ็ดข้าวไข่พี่น้อง
แม่น
กำลังอาละวาดครับ
แม่นครับ
จักแม่นอาละวาดหรือบ่อาละวาด <laughs> จะมันสิออกบ่ออกพี่น้องกลับไปซ่อมเมืองน้ำกันครับไปกันเลยครับ
<laughs> ก็ยังบ่ฮู้คือกันครับ ครับไปชอบกันเลยครับมาครับมาเลย
ดอกแรกแห้งหวานของเฮาครับมื้อนี้
ครับ
ประเดิมด้วย
บักหอย
เห็ดเขาไข่ครับ
เขาไข่ครับมา
ขางามๆเนาะ
ขางามๆดอกงามๆเลยครับ
นะ
ไปครับ
กำลังอาละวาดแล้วมื้อ
กำลังอาละวาด
<laughs> นี่ครับอีกดอกหนึงครับงามๆเลย
กำลังออกมาอยู่ว่าพุ่ม
นี่ครับ กำลังออกมางามๆเนาะ
เป็นอะไรดอกเห็ดอะ
มันดอกมันหรอกครับดอกเห็ด โอ้ดอกใหญ่แท้
นี่ดอกนี้ดอกยางครับพุ่ม
โอ้ย พี่น้องสะออนหลายครับ
นี่ล่ะ
โอ้ยเขียวขนาด
มันหอมหอม หอม
ครับพี่น้องหาเห็ดกับสองบ่าวเช่นเคยครับวันนี้
ครับผมทำได้ครับครับบอกพุ่ม
งามๆเลยครับพี่น้อง
ดอกงามที
นะครับ มาเกิดอยู่ในเงาในแก่พี่
ดอกงามงามมาพุ่ม
นี่ครับ นี่ครับ
มีดอกเดียวพี่น้อง
ส่งคือสั่นละบ่าวต้น
นี่ครับ
นั่นแม่นบ่บ่าวต้นเหยียบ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 
บ่ได้เหยียบบ่ได้เหยียบ
แม่นบ่นั่นครับพี่น้อง ดอกตูมครับงามๆเลยครับ
ดอกงามๆเลย
นั่น
นี่ดูนะปูดขาเนาะ
งามคักเนาะ
แม่นครับ
ดูนะ โอ้ยยังมาบ่ไก่กันได้พี่น้อง
นี่ครับ
พอดอกเขียวงามๆนะครับอลามเลย
เดี๋ยวลามเลยมีแต่ดอกงามๆนะบาพุ่มเนาะ
แม่นครับนั่น
ที่ล่ะ
ขึ้นกล้องขนาดเนาะ
แม่นครับ
มองนี้อีกสองดอกครับพี่น้อง
ดอกนี้แม่งไม่กินเนาะบาพุ่ม
แม่น
นี่ครับ
นี่ครับดอกสองครับ
ไอ้ดอกนี้เป็นตุ้มๆอยู่เนาะ
กำลังออกใหม่เนาะปลาต้นเนาะ
แม่นครับดอกนี้ดอกตูม ครับ
มองดีอีกสองดอกครับพี่น้องงามๆเลย นี่เป็นเห็ดไข่ล้วนๆเลยครับนี่
แม่นครับ เห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดผู้ใดบุนี่บาพุ่ม
เห็ดไข่
ไปครับ
<laughs> เอาไปทางนี้ก่อน
ไปทางนี้บาพุ่ม
ไปนำมาต้นไปเลยครับพี่น้อง กระเป๋าเงินล้านเพิ่นกระเป๋ามาใส่กระเป๋าเทื่อเอง นี่ครับดอกสองครับ
ครับ
พี่น้อง
เออ
นี่
น้ำไหว
น้ำหวายพี่น้อง
แม่น
โอ้ยดอกงามครับ กูนะ
นะครับ
บ่าวต้นพออีกแล้วพี่น้องจักดอกบ่าวต้น ไปย่างไปกับบ่าวภูมิกันเลยครับพี่น้อง ไปล่ะ นี่ครับ งามเลย
งาม นี่จริงๆนะครับ
ขาเป็นขาเนาะ
ขาเป็นขาครับ
ดอกที่สองอยู่บ่ไกลกันปานใดพี่น้อง เห็นล่ะ ดอกนี้มันเน่าเนาะ
จุ่มนี่เน่า ในอยู่จุ่มหนึงมาพุ่ม เดียว
ดอกตูมงามเนาะพี่น้อง ไข่โพ่นครับ
สองดอกนี่
ดอกงามขนาดเนาะ
ไหนขามันใส่มาพุ่ม
ขามันอยู่ในขุมบ่ต้น
บ่ขาเห็นไหมปุ้ย
โอ้ย
ขาเป็นขาพี่น้องเอ้ย
แม่นขาใหญ่แห้งเนาะ นี่ครับอีกดอกหนึงซ้อนกัน
สองดอกเนาะ
แม่น
มันเป็นโผงขามันได้
ใหญ่เนาะ
ที่ละ
พูดล่ะ สองดอก
สองดอกจนสิเครื่องตา
<laughs> บานเบิ่งครึ่งเนาะ ได้ล่ะขามัน
ขามันวันนี้แหละให้มันเป็นเสือต่อไปบ่าวพุ่ม
ไปบัดนี้พี่น้องต่อจากดอกนั่นก็มาดอกนี้พี่น้อง
ไปครับ นี่ครับ
นั่นครับ ดอกงามครับ มื้อนี้เห็ดมีแต่ดอกงามเลยว่าต้นเนาะ
มื้อนี้เห็ดงามครับ แม่นมีแต่เห็ดไข่เลยบ่าวพุ่ม
แม่นอีกดอกหนึงครับพี่น้องบ่งามปานใด
บ่งามปานใดครับบอกหอยมันกิน นะครับ
ได้ดอกเดียวนึงครับพี่น้อง
เป็นสีได้เนาะบ่าวพุ่ม
แม่นสองดอกมันเน่าเนาะ
สองดอกมันเน่า ในดอกเดียวก็เอา
นะครับพี่น้องเห็นหยังบ่ครับ
เห็นหยังบ่าวพุ่ม
เห็ดไข่
เห็นผู้ใด
เห็ดข่อย
แม่นบ่
<laughs> ข่อยเห็น
แม่นอยู่บ่
แม่น
นี่ครับดอกงามๆเลย
มื้อนี้อากาศเป็นจั่งใดเนาะบ่าวต้น
ครึมๆคือจังฝนสิตกนี่บ่าวพุ่ม
ครึมๆเนาะ แต่ว่าท้องฟ้าแจ่มใสเนาะ
ครึมๆทั้งฟ้าแจ่มใสนั่นได้บ่าวพุ่ม
<laughs> นี่พออีกแล้ว
เห็นมีแต่ดอกงามๆเลยบ่าวพุ่ม
แม่นครับนะ ดอกบานไปครึ่งอยู่
โอ้ยขา งามเนาะขาหมอลำเลย
แม่น ขายาวสาวลำสิงเนาะ
นี่นะครับ
บรรยากาศแบบนี้เบิ่งครับพี่น้อง ครึมๆเลยครับ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วครับยังครึมอยู่ครับผม น้ำจุ่มน้อยๆครับพี่น้อง กำลังสิพ่นครับ
มันกำลังสิพ่นดินตะบ่าวพุ่ม
แม่น
เราต้องเอาขามันนำโอ้ย
ขามันนำเนาะ
ขาเห็ด
ต่อจากดอกตูมก็มาดอกบานครับพี่น้อง
โอ้พุ่นพุ่มบ่าวพุ่ม
แม่นบ่
พุ่นดอกตูมหนึง
แม่นบ่
เอาดอกนี้ก่อนเนาะ
เอาดอกนี้ก่อน มองนี่
นี่ครับ
มีสองดอกเนาะบ่าวต้นเนาะ
มีสองดอกครับ
ใช่ล่ะ
ใบไม้ตกอีกบ่าวพุ่ม
ใช่บ่าวต้น
โอ้
ดอกตูมครับพี่น้อง
เก็บมองบ่เห็นเนาะ
แม่นครับ
แมงมันกินมันแม่นครับนั่น
มงกือ มีมองดีอีกสองดอกครับพี่น้อง ดอกมันบานเพิ่งเครื่องเลย
แม่นแต่ดอกงามดอกแข็งดีได้บ่าวพุ่มนั่น
แม่นครับ เห็ดเขาไข่อ้อยต่อยครับพี่น้องมื้อนี้
แม่นครับ
ไปนำบ่าวต้นไปเลยครับ แต่ละบ่าวต้น
นี่บ่าวพุ่ม
ดอกมันใหญ่ปานใดเนาะ
บ่ใหญ่ปานใดครับ
นี่ครับ ปิ้งตับป่น
แม่น
ตำแจ่วเบิ่งกันนะ
แม่นครับ หอม
บ่ไกลกันปานใดครับพี่น้อง
แม่นครับบ่าวพุ่ม
นะขา
นี่ครับ
นี่ครับอีกตุ่มนึงครับ เขาซ่าขึ้นไป นี่ครับอีกตุ่มนึงครับ
เดี๋ยวไข่พ่นนะบ่าวภูมิเนาะ
นี่ครับ
เอาขามานำเนาะ ที่หลักพี่น้องเอ้ยเนาะ
เห็นยังบ่พี่น้อง โอ้ยตุ่มมึงไงนึง
ขอไข่พ่นบ่าวภูมิ
เห็นครับ
โอ้ยนี่ตัวดีแล้วนี่
อิหยัง
แมงมุมกือนี่
โอ้ตุ่มงามขนาดเนาะ
ที่ละครับตุ่มยางงามมันกำลังขึ้นมาจากดินบ่าวภูมิ
แม่น ถ้าขึ้นมาจากฟ้าก็สิว่านกนั่นล่ะ
เออแม่นี่ดอก เด่นไปแล้วบ่าวภูมินี่ที่ละ
<laughs> ก็สิแม่นตัวถ้ามันบินได้ก็สิว่านกนั่นล่ะ
แม่นอยู่ที่ดอกนึงพี่บ่าวภูมิ
ไปพี่น้องนำไปนำกันครับ <laughs> ได้ล่ะ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้
เห็นเนาะ
นี่ครับ
นี่มันบุดนี่ขึ้นมา
เอาเลยนะ นั่นครับพี่น้องเบิ่งดิล่ะครับ
แตกเลย
บ่ต้องเอาดอกเนาะนั่นน่ะ
เอาอยู่บ่าวภูมิมันกีบใหญ่อยู่
ได้บ่ เอาเบิดเนาะ
เอาเบิด ไปครับจะต้องเป็นตุ่มแต่บ่าวภูมิ
แม่นเนาะ
นี่ครับ
นั่นครับ ไปนำบ่าวต้นเข้าไปเลยครับ
ไม่เห็นบ่าวภูมิ
อยู่ในผงในเงาพี่น้อง เอ๊ะ
ไม่
นี่ครับ
มันกระหม่นมาเกิดได้เลยบ่าวภูมิ
แม่นก็เห็ดเนาะ
ที่ไหน
แต่คนยังหมุน
เห็นบ่เห็นบ่บ่าวภูมิ
นี่ครับงามเนาะ
นี่ครับ
พูนล่ะ ดอกหนึ่งข้างในครับพี่น้อง
ที่ อีกดอกนึงเห็นบ่
เห็นไหมครับต้นเอาเลย
อู้ขา
กระขามันนั่นล่ะ
เห็ดโอ้ย
<laughs> เล่นเลย
ไปครับผม
ได้บ่เนาะว่าต้น
ได้บ่าวภูมิได้
ได้ยินบ่
ขามันแข็งอยู่นั่นมีแต่เป็นมันบ่งขึ้นซื่อ
อันนี้ดอกหนึงครับพี่น้อง
ดอกนึงบ่าวภูมิ
ดอกตุ่มครับ นี่ครับงามเลย
สวยงามเลย
ไหนบ่ งามเนาะ
ครับงามสีกับแจ่มพร้อมเลย
แม่นครับ มา
ไปครับหาไปรับกันพี่น้อง
ตุ่มนึงครับ นั่นน่ะ เบิ่งครับโอ้ยดูนะ ยังมันบ่พี่น้อง ดูนะเบิ่งติล่ะครับธรรมชาติสร้างสรรค์ครับ โอ้ เต็มพงเต็มเงาครับเบิ่งข้างในครับมีบ่ต้นอีกตุ่มนึง
ก็บูดินขึ้นมาอีกดีตัวบ่าวภูมิ
แม่นเนาะ
ครับ
ขาขาวอีเนาะ
งามพร้อมนะ
นี่พี่น้องอีกดอกนึงบ่ต้นยางไก่ครับ
<laughs> มาต้นบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
ยังแต่ที่เหยียบเห็ด
เว้ยบ่เหยียดได้อยู่ในอยู่
<laughs> ไปเขาป่าไหมพี่น้องดอกนี้มองงามไปไหนครับพี่น้อง
นะครับ มันบูดินขึ้นมาเลยบ่าวภูมิ
นี่ครับ
ว่าขานี่บ้าน
ไหนเนาะ
โอเคแล้วครับได้อยู่ครับนั่น
นี่ครับตุ่มน้อยๆกำลังหมุนขึ้นมา
กำลังหมุนขึ้นมามันกำลังจะขึ้นตอนบ่าวภูมิ
แม่นกำลังสิขึ้นเป็นสินแล้ว
ไม่ให้มันสิแล้ว
<laughs> มองก็ดอกสองดอกครับพี่น้อง
มันมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆในบ่าวภูมิ
แม่นครับครับพี่น้อง
เป็นละ ขาอย่างใหญ่อย่างงาม
งามเนาะ
โอ้มีแต่เห็ดกับไข่พ่อไหนหวานหมาแห้งเลยบ่าวภูมิ
แม่น หมาแห้งเนาะ
แม่นครับ ไปกันได้ครับ
ครับอีกดอกนึงครับ
ตุ่มงามๆเลยพี่น้อง
พูดนะ โอ้ย
ที่ครับ
ขาขาวสาวลำซิ่งพี่น้อง
โอ้
ขาว
ลำหมอลำยังบ่ขาวปานนี้เด้อบ่าวภูมิเอ้ย
แม่นขาวแต่ยามแลงนี่
แม่ขาวแต่ยามแลงอันนี้ขาวหอยยามเช้าเลยนี่
ไปหาต่อพี่น้อง
หาเห็ด เหมือนที่พี่น้อง
นี่ผงพี่น้อง
มันกำลังหมุนดินออกมาบ่าวภูมิ ได้บ่เนาะโอ้
ใช่ปะ
ได้อยู่บ่าวภูมิ
นี่ครับ
ดีเนาะ
โอ้ยเบิ่งเด้อครับพี่น้องเห็ดปวกแค่หน่อยครับ กำลังออกครับแต่ว่ามันเฒ่าเบิดแล้วครับ นี่ครับมองละดอกสองดอกครับ
บูดินขึ้นมาตลอดบ่าวภูมิ ทีละขาอย่างเงี้ยที่ครับครับพี่น้องครับยางมาบ่ไกลปานใดครับ นี่นะครับนี่ อย่างงามครับ
เอาต้นพออีกแล้วครับพี่น้อง
นี่เป็นดอกงาม
ดอกงามแท้
ครับ
มันพี่น้อง
มาให้กับไข่
แม่นครับ
มีแต่เห็ดกับไข่เบิดตาเลยพี่น้องเอ้ย
ที่ตำคนเบิดตาก็ดี
โอ้ยจะกินเบิดบ่บ่าวภูมิ
โอ้ย
พี่ดอกไงแต่บ่าวภูมิ
นี่เนาะนี่เขาไข่
ปาดขา
โอ้ ย
ขาวแต่บ่ยาว
แม่นนี่เนาะ งามขนาดไปพี่น้องไปหาเห็ดครับสองบ่าวครับ
ไปครับ
ไปย่างไปทำกันเลยครับ นี่ครับย่างมาพอพอดี มีตุ่มยังงามเลยเนาะ
มาตัวย่างไก่
ปลาพุ่มพอ
นี่ครับ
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 โอ้ย ผลนะพี่น้อง
งาม
สีงามเนาะ
สีงามพร้อมนะบ่าวภูมิ ครับ
มองมาตุ่มสองตุ่มเนาะ
แม่นครับมันกำลังสิออกบ่าวภูมินี่
แม่น
มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้
ฝนเขาก็ตกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เนาะ
แม่นครับ
ครับพี่น้องบ้าต้นพ่ออีกดอกนึงแล้วครับ ดอกบานบักครึ่งบักใหญ่พี่น้อง นำไปกับบ่าวพุ่มครับพี่น้อง แต่ละบ่าวต้น หันครับพี่น้อง ดอกใหญ่แท้
ได้บ่น้อ
พูดนะ ไอ้ดอกเนาะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ดอกที่สองครับ
นี่ครับอยู่บ่
บ่ห่างกันไปเลย
แม่นอยู่นำกันล่ะบ่าวภูมินะ
นี่ครับมองนี่อีกดอกนึง
นี่เห็นไข่โพนได้บ่าวภูมิ
ไข่พ่นดอกสีขาวเนาะ
แม่น
นี่
นี่นะตัวดีเลยนี่
ตัวดีครับ
กินบ่หอย
<laughs> กินหมกหอยยังไง
โอ้ย กินเห็ดบ่ดอกมาหาย่างแต่ขานี่บ่าวภูมินี่
โอ้นั่นดอกนั่นแม่นบ่พ่อต้น
แม่นย่างแต่ขากันตอน
กินหมกหอยเหรอ
กินบ่หอยว่าซ่าน
เฮ็ดกินหมกหอย เงือดเงือด ได้บ่
ได้อยู่ ให้แต่ขาเนี่ย
นั่นแต่ขา
เอียงละแทะ บ่หอยแล้วเนาะแทะ
แม่น
บ่แม่นกินบ่หอยได้กินเห็ด
ไปพี่น้องไป
นะครับ
ดอกนี่ก็ยังแต่ขาพี่น้อง
เฮ็ดจังได๋ให้จังสิมุนเนี่ยแมงมุมกือ นะครับ
ปิ้งได้คือเก่า
ปีไหนคือเก่า
เห็ดขอนครับพี่น้องมึงเด้อล่ะครับ
เห็ดขอน
พอแกงพอดีเนาะบ่าวต้นเนาะ
เห็ดขอนหมายถึงเห็ดหยังบ่าวภูมิ
เห็ดบด
โอ้บ่ได้หาตัดขาดอกบ่าวภูมิ
แม่น
นั่น
บ่ได้ตัดง่ายบ่ได้ตัดยากบ่ได้ตัดง่ายหรอก
แม่น บ่ได้ตัดยากเลย
โอ้มีแต่ดอกอ่อนๆพี่น้อง ได้ทั้งเห็ดบดทั้งเห็ดไข่พี่น้อง
ที่นะครับ
ใส่ตากันมาต้น นี่พี่น้อง
เก็บใส่กันบ่าวภูมิ
นี่ครับ บ่าวภูมิก็สิเก็บน้ำได้บัด บ่าวต้นเก็บซะ นี่ครับ โอ้ย
ได้หลายเติบบ่าวภูมิแกงอิ่มพอดี
แม่นเนาะครับเนาะ
มา
นี่ ขอนหยังบ่าวต้นนี่
ขอกระย่อม
ตัดออกในบ่าวต้นนี่ เอาพวกมันลวดมาทั้งอันกาบไม้เลย
<laughs> ครับ
พอได้แกงอยู่เนาะ
ไป พอได้แกงครับไปอุ๊นั่น
ไป พี่น้อง ครับพี่น้องย่างมาไกลเติบ นี่สิพอดอกนึง
ปลานี่บ่ค่อยออกปานใดเนาะบ่าวภูมิ
แม่น บ่ค่อยมีปานใด
ครับแต่ก็ยังให้เก็บมีให้เก็บอยู่ดอก
แม่นว้าดอกของใหญ่เลยพี่น้อง โอ้
ครับ
ย จุ่มใหญ่ขนาดเนาะ
มันกำลังสิออกอีหลีแล้วบ่าวภูมิ
แม่น
หอมหอมต่อ
นั่นครับมองเอาเห็ดไข่ดอกหนึงครับ
แม่น
นี่ดอกสองครับ
หอมเดียวกันนะบ่าวภูมิ
มันเดียวกัน
นี่ครับ
งามเนาะ
แม่น
นะครับอีกดอกนึง
พี่ ดอกนี้บ่าวภูมิ อันนี้ตูมเห็ดไข่พ่น
งามขนาดเนาะ
มันตินะ
โอ้ย ปวดนะพี่น้อง
ได้หลายเติบแล้วบ่าวภูมิ
กินเบิดหมู่บ้านน่ะกระตานี่
<laughs> นี่ครับ
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
อย่างนั้นมันก็ไข่พ่นบ่าวภูมิ
แม่น บ่แม่นดอก ดอกไข่เขียว
มันไข่พ่นอย่างคือมันอยู่ใต้พ่นสิเนาะ
ดอกเขียวอันละ
ออกเขียวนะเขาว่า นี่ครับ
ครับยังมาบ่ไกลกันมาได้ นะครับ ดอกก็งามคือเก่าเนาะ
งามคือเก่าครับ
ครับพี่น้องบ่าวต้นพ้ออีกแล้วไปย่างไปนำกันครับพี่น้อง คาดว่าเขาไข่โพ่นแท้
ไข่พ่นมาพุ่ม
นะ โอ้ดอกงามขนาดเนาะ
ยางงามเลยเห็นไหม
นี่ครับ คุณนะ
ครับ
หวานมันคืองามเลยพี่น้อง
ดอกกระสีงามพร้อมนะอันนี้ครับอีกตูมหนึงครับพี่น้องดอกตูมหนึงกับดอกหนึงเนาะบ่าวพุ่ม
แม่นครับ งามเลยเนาะบ่าวต้น
งามเลยเห็นไข่โพ่น
นะครับ
ครับ
โอ้ ดอกงามขนาด ที่เต็มแล้วพี่น้องมื้อนี้
เต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ตูมงามๆเลย
มีแต่ดอกตูมเนาะ
แม่นครับส่วนไหนเป็นดอกตูมมันเนาะ ใช่บ่ล่ะบ่าวพุ่ม
ไหนเนาะ ไหนอยู่บ่
ได้ดอกบ่าวพุ่ม
ไหนเนาะ
ได้อยู่
อีกดอกนึงครับพี่น้อง นี่ครับ
ครับ
ไปกันเลย
อยู่บ่ไกลกันซ้ำนี่ครับ ตูมก็ดอกบานบ่
แม่นครับงามเลยบ่าวต้น
นี่ครับ งามๆเลยครับ
ไปบ่าวต้นนำเลย
มา ขายังไงเลยบ่าวพุ่ม
โอ้ย ตะมุตะมิอีหยังนี่ มันยางไงเลย
ขาเห็ดยางไงเลย
นี่ครับ โอ้
โอ้ยฟางงานขึ้นได้บ่าวพุ่มเลยนี่ครับ
ย ปางงาง ปางงาง ภาษาอีสานมันละคำปางงางนั่นครับดอกบานกับดอกตูมครับพี่น้อง นี่ครับ
นี่ครับ ตูมก็ไม่ได้ตูมงามๆเลยบ่าวพุ่มนี่
นี่ครับ
อุ้ยตูมมันตูมเห็ดนะ
ตูมมันเลย <laughs> กำลังสิเรียนอยู่
เป็นไงดอกอ้อ
บาต้นส่วนเอาซะก่อน
ขาเป็นขาดอกเป็นดอกเลยครับ
นี่ พี่น้อง ดอกยางใหญ่เลยครับ มาต้นมาทางพี่
หมุนกันมันหมุนกัน
โอ้ยดอกใหญ่เลย นี่นะ
ตาคุณ
ตอนนี้ 3ดอกพี่น้อง
เปิดเปิด
ป๊าด
นี่ครับ
หอมบ่บ่ต้น
หอมบ่าวภูมิหอมแห้ง
หมองนี้2ดอกครับพี่น้อง ดอกบานๆงามๆเลยครับ
ผมนี่เขาก็ได้อยู่คู่ปีเนาะ
แม่นได้คือทุกปี จำโฮมได้ได้บ่าวต้น
เนาะ <laughs> จำได้คือกันนะบ่าวภูมิ นี่ครับ
2ดอกครับ เปิดแดงบ่
จะเบิดแล้วบ่าวภูมิ
นี่ดอกบ่งามหนึ่งบ่าวต้นเบิ่งติล่ะ
เห็นยังนี่
โอ้ ยเห็ดไข่
เห็นผู้ใด
เห็ดไข่
เห็นผู้ใด
เห็ดไข่
เห็นผู้ใด
เห็ดไข่
เออแม่น <laughs> คุณดอกหนึ่งบ่าวภูมิ
<laughs> อ้าว
คุณดูงามๆเลย
โอ้ ยพี่น้องเขาก็ออกครับ
ครับนี่ล่ะบ่าวภูมิมีแต่ว่าบ่มาบ่มา
แม่นอยู่บ่าวต้นที่
บ่าวต้นบอกว่าเขามาเบิ่งแหน่จักหน่อยบ่าวต้นว่า
บ่าวต้นว่าสิไปป่าใหม่ได้พี่น้อง
นี่ บ่เด้อบ่าวต้นว่าเข้านี่ก่อน
บ่แม่น
บ่แม่นจังได๋ เถียงกันได้บัด
<laughs> เฮ็ดหยังนี่บ่าวต้นมึงกันน่ะ ขอไข่บ่
เฮ็ดดินตัวบ่าวภูมิ
เฮ็ดดินติ
แม่น
ขอไข่นะ
เฮ็ดดินนะ
บ่แม่นบ่
เฮ็ดดิน
หม้องนี้อีก2ดอกครับ งามๆเลยเนาะ
งามนะครับ
โอ้งามขนาด
งามขนาด
ไปอีกดอกนึงใส่บ่าวต้น
มาพี่เลยบ่าวภูมิ
นำบ่าวต้นไปเลยครับ ดอกบานและดอกตูมบ่าวต้น
บานบ่าวภูมิ
ที่ยางไก่เนาะ นี่ครับ
ครับ
ไหนเนาะ
ได้ หอมตัวละบ่าวภูมิหอมบ่
หอมขนาด
หอมแท่ยาดมได้เลย
แม่นอยู่สองครับพี่น้อง ได้บ่เนาะ เบิ่งกันนะ
โอ้กระตาลม
กระตาก็สิล่มบ่กระตา
นี่ครับ
โอ้หนักหลายเนาะ
ได้อยู่ มันหนักหลาย ไปครับไป
เบิ่งกันนะพี่น้อง
นี่ครับเห็ดเท่ามือนี่
เห็ดมันนี่ครับ
มีแต่เขาไข่
เห็ดซีนก็ได้ <laughs> เห็ดซีนเหรอ
เห็ดโบด
เห็ดบดพี่น้อง
เห็ดโบดขอน
โอ้ยหมานๆพี่น้องเห็ดเขาไข่อ้อยต่อยเนาะ
มาครับ แมนครับผม
ถือว่าหมานแห้งพี่น้องนี่
ครับ
กำลังสิออกใหม่เนาะ
แมนครับผม
บัดนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นหิวข้าวแล้วพี่น้อง
ท้องห้องโจกๆเลยครับพี่น้อง
ใส่มันห้องดังปานใด
จอกๆกันวะ
<laughs> เว้าเองก็บ่อย่างนี้ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจทาง YouTube ครับฮักหน่อยๆไก่ฮักนานๆครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นสิเมื่อเฮือนแล้วครับจังพอคลิปหน้าครับเอาไว้กันแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ไป
ไปครับ
พี่น้องกลับบ้าน
บ้านเรา